ละ
โอ้ยเริ่มต้นยังได้ยัง
อ่ะเดี๋ยว
มันจำเลยคือคือ
อย่าถอยก่อนอย่าเทพพวกมุโส
ก็วิกิมเคยกิมมัน
อ่ะ
เราเปียสมวนค่ะ
เน่าหนอ มีห้าสิบบาท
เออใส่แค่ไหนก็แค่นั้นแหละ
เปียสมวนมาก่อน
นะ
ตกเปียสมวนมาก่อน้
เย
อ่ะ
ยายตะเอกตะเกรละ
เออ
อันโกนกี่
อ่ะ เริ่มต้นยังมองเห็นไหมอย่าถอยเห็นไหม
เออเห็นอยู่
โอ้เรียบไปกัน
เอออ่ะอย่าถอยเริ่มต้นก่อนตามตามหลัก
เออ เออตามหลักตามหลักตามหลัก
ตามตามตามคนคนสูงโอ้คนสูงอายุตามอาวุโส
ตามออโซ วันนี้รดน้ำดำหัวยายนะคะ
เออเอามา
พี่น้องอ่ะบักละลงมา
โอ้ระวัง เอาไปรดน้ำดำหัวอย่า
เดี๋ยวยายก่อนแก
เออ
นางลำบาก
เออนั่งลำบากนั่งนั่งดีนั่งดีๆ
นาง อ่ามีแค่นี้โชบ
เออคือคือคือ อ๋อ
รดน้ำไม่ยายไม่ใช่รดน้ำไม่ตัวเอง
เดี๋ยวนางยาก
อู้หนอนจ้าเฮ้ยจะไหน
คุยก็ยากเหรอยากยังไง
คุยกับยา
ยากยังไง
อ่าขอโทษขออภัยขอ
จ้า
พ รจากคุณแม่
เธอเชื่อออกตก
ค
เอ
ตกส่บายเนี่ย
ะ
อ
เออ ทำไมเนี่ยตัดมือชื่อคุณกัดไปเจ้าชาที่รถที่รางตลอดไป
เออให้คุณแม่อายุยืนหมื่น
เยอะ
ยืน
หมื่นปี
เออ
เยออกเยออก
เอ
อ่ะต๊อกเอามาทางนี้
อสาธุสาธุสาธุ
เออ
อันนี้ทุกชาติสอบสอบ
เนี่ยเอาเอาแบงค์แบงค์
เอาตัง ตังไว้ให้ยาย
ตังไว้ให้ยาย
เลี้ยงเลี้ยงวาง
เนี่ยจะเอาตังค์ให้ให้ย่าทวดไหมเอา
เออตังอยู่
วางตังวางให้ยายในเฮบในเฮ
เอาตังค์แบงค์ยี่สิบให้ย่าทวดก็ได้
เติมออก
บ
แม่เอาตังค์แบงค์ยี่สิบ
ในเฮบในเฮบ
ในเฮฟไหน
นู่นนะเฮ็ด
ตะกร้านะ
ในเฮฟนี่แหละ
เออนั่นแหละ เออ
เออนั่นแหละ
รู้จักเฮฟไหม
ไม่รู้จัก
ถ้าเห็นติดเสื้อ
ไม่มีแบงค์ยี่สิบเอาแบงค์ยี่สิบให้ยายก็ได้
เลี้ยงเจละ
ไม่มีแบงค์
เอ
เออ
อาบน้ำให้คุณยาย
อสาธุเชื่อออกสบายเล ย
เอ
แบงค์ยี่สิบ
เออที่เยอะก็ตลอดแม่ก็ไม่มีคือกัดเลยเชื่อออกสาธุ
อเย็นเย็นเด้ อ เอ้ยอู้เย็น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 
เอ อ จะจมอยากคิดใจไหม
เยอะแต่จมนะ
เออแต่เจี๊ยแต่จม
อืม
อ่าหัวนะมันเย็น
เจ้ จมอยาก
เอออาบนะเย็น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 
เย็นหัวเย็นเย็น เย็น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 
นายหมอ
อ่า
บายบายบายทั่วไป
อะไรต่อไป
อ่า ดิฉันค่ะรายต่อไป
อะไรต่อไป
อายายสวัสดียายขอให้ยายมีสุขภาพร่างกาย
อืม จ้า
เออ
แข็งแรงเด้อ
เออเจอเจอออก
เอาไม่น่าเป็น
สบายเลยเนี่ยจมอยากคิดก็
จ้า ให้ยายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เออ ฮ่าฮ่าฮ่า
อู้
เก็บตังค์ให้ยายเร็ว
ชุ่มชื่นชุ่มชื่น
ครับ เออ เจอออก
อาบน้ำอาบน้ำพอมีโชคมีลาภ
จมอยากคิดใช่ไหม อันนี้กระโชกเนี่ยละเลียดเด้อเจ้า
จ้า
อืม เออ นี่กระโชกกระเลียด
เอา
อ่ะเนียง
เมื่อตัง
เอารายต่อ
รดน้ำให้ยายไหม
แม่โต
ไปใคร
รดน้ำยาย
เออ
อันนี้ยังวะ
โตมา
เอาออมรดน้ำให้ยายด้วย
เออ
เอาไปไปไหว้วะ
จะรถไหม ไม่ใช่พี่ทำก่อนนะ
แล้วก็ตู้โหไปไงอ่ะ
ฮะ อะไรนะ
พี่ทำก่อนนะ
โอ้ใครก็ได้อะพี่ออมก็ได้เนียงก็ได้อะ
ยายวันสงกรานต์นี้ขอให้ยายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยืนอยู่กับลูกหลาน
จ้าเออจ้า
เอออายุยืนหมื่นหมื่นป
นาน
เออดังทำลูกหลานเลย
ี
ยายเงียบไปเจ๊ะไปจม
เออ
เรียนก็เอาไปเจ๊ะไปจมเรียนจับให้
ยังยังไม่
ๆยัง
ยังไม่จบ
จบ เอออาบน้ำให้ยายเนอะ
เออมีแต่สุขเรียบ เรียนออกนกตกสบายเลยล่ะเอ
เออ เออ เอ้อนั่นแหละ
ย อืม ทำให้พูด
ให้คำไม่คูณ เออ เอาออมไป
เออ
อ่ะอ่ะนาย ไป ไปรดน้ำให้ยาทวดเร็วมายกมือไหว้ยาทวดก่อนเออคร
ครับก่อน ก่อนครับก่อน เอ
เออั
บ
อเก่งเก่ง
เออเก่งจัง
เออ
เก่ง
แล้ว
เลย
โอ้ยเก่งนะ
เอาน้ำ
เอ
เอาน้ำให้ยาทวด้เร็วเออ
ยเก่ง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 
โอ
เออเก่งนะ
้
ให้ยายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ให้ยายมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เออ อยู่เป็น
อะไร
เออ
ร่มโพร่มไทรของลูกหลาน
ก็ทำเลยเลยมันคุณอะไรเรียเลย
เออ
เออ อาบน้ำให้ยายด้วย
ทำเลยเลย เรียนการจับ
เทน้ำ
บางสิ่งอย่างเออ
ครับก่อน
ครับก่อนครับเออ
ยาย ยายเริ่มระเงระเงียแล้ว อ่าเสร็จพิธี เสร็จพิธี ลูกหลานมาจากเมืองโพ
เออ
รดน้ำมายาย
รดน้ำอาบน้ำให้ยาย
อายุเย็นเป็นสุขกันทุกคนเด้อ ลูกหลานเด้อ
เออ
อยู่ดีมีแห้ง
เออ ยายเดินระวังลื่นนั่นน่ะ
อืมโอเคครับ
อ่าต่อไปยายก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเอาเองนะเสร็จแล้ว
ไปอาบน้ำใหม่ ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้ามาเปลี่ยนให้เลยวะ
ระวังลื่นนะยาย
ไอ้มองขาโมมาโมกนะ
อะไร
มันโมเต
มา
อ๋อ เออ
ยายเขาเปลี่ยน
ยาย
ยายเข้าไปเปลี่ยนเอง
ไปเปลี่ยนที่ไหนอ่ะ
อืม
นู่น
เอาเดินเอาเดินดีๆเด้อ
เออโอเคครับ
โอ้สนอมเลย
ยาย ยายเขาทำเองได้ไม่เป็นไร
โอ้แข็งแรงเลยว่ะ
เอ อ ยายเขาช่วยตัวเองได้
บ้านคือ
แล้วนายไปโด
ใส่
อายุแปดสิบเจ็ด
นขาแล้วเนี่ย
ทำเองได้
ไปล้างขาก่อนล้างขาก่อน ล้างขาล้างขา ล้างขา